สวัสดีครับ ก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเหมือนเดิมนะครับ รายการที่สองนะครับ ตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้พนักงานเป็นเงิน สองร้อย บาทนะครับ เราก็เข้ามาที่โปรแกรมเลยนะครับ คลิกที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะครับ คลิกที่ Workflow นะครับ แล้วก็คลิกที่ลงรายวันนะครับ ก็คลิกโอเคนะครับ ก็เช็คก่อนว่าสาขาสำนักงานใหญ่ สมุดรายวัน สมุดรายวันทั่วไปนะครับ คลิกโอเคนะครับ เสร็จแล้วก็กดคลิก เอฟ สาม หรือกดเพิ่มนะครับ <coughs> ก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สามสิบเอ็ด มกราคม ปี ห้าสี่ นะครับ ก็รายละเอียดก็ลงว่า ลงว่าตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคมนะครับ ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคมนะครับ เดือน ศูนย์หนึ่ง ทับ ห้าสี่ ส่วนที่บริษัทออกครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ดูที่ชื่อบัญชีนะครับ เราเขียนว่าเงินสมทบ กด enter นะครับ ก็คลิกที่เงินสมทบกองทุนประกันสังคมนะครับ แล้วก็กดคลิกเลือกนะครับ หรือ enter ก็ได้ครับ จำนวนเงินเดบิต สองร้อย บาทนะครับเสร็จแล้วก็คลิก enter enter มาถึงบรรทัดที่สองเลยนะครับ อีกชื่อหนึ่งก็เงินประกันนะครับ เงินประกันแป๊บนึง เงิน เงินประ อืม อ่ะ เงินประ อ่า ค้างๆ สวยละ สวยละ เงินประกันสังคม หักณที่จ่ายค้างจ่ายนะครับ คลิกเลือกนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกดุลนะครับ สมดุลก็หรือ เอฟ สอง ก็ได้ครับ ชึบ มันก็จะโผล่จำนวนในจำนวนที่เท่าๆกันนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคมนะครับ กดคลิก เอฟ สิบ หรือบันทึกนะครับ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ไหม กด yes ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตั้งค่าตั้งตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคม กด escape แล้วก็กดยกเลิกการแก้ไขกด yes นะครับ กด escape ครับ กด cancel นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ